สวัสดีครับ EP ที่ 3 ครับ เราจะไปผาโสกนะครับ ไป นอนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกไหม เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเสบียงที่จะไปผาโสกในวันนี้ ผม ไม่มีอะไรที่จะเตรียมไปมากก็นอกจากหมู ย่างหมูนี่แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับน้องมาร์คที่บขส.ก่อนนะครับ น้องมาร์คกำลังเดินทางมาจากต่างจังหวัด ดีครับ เราเดินทางมารับน้องมาร์คแล้วนะครับ ผู้ร่วมเดินทางของเราครับมาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บของเดินทางต่อ ครับ ตอนนี้จอดเติมน้ำมันที่ปตท.ท่าช้างนะครับ ผู้ร่วมเดินทางเราก็จะมีน้องมาร์ควันนี้กำลัง โซ้ย แหนมหมูปิ้งอยู่ครับ แล้วก็จะมีแอมครับ แล้วก็มีสันผู้บ่าวสาวเขาจะไปสวีทกัน ไปทำอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปถึงแล้วเจอกัน ตอนนี้เราก็ถึงถนนแยกพิบูลแล้วนะครับ ไฟแดงนี้ต้องระวังนะครับทุกคน เขามีแต่เสาเฉยๆนะครับ แต่เขาไม่มีไฟ ตอนนี้เราจะข้ามสะพาน แก่งอะไรนะมาร์คเขาเอิ้นแก่งหยังก่อน
แกงหยังวะ
แก่งสะพือ ผ่านแก่งสะพือนะครับ เราจะข้ามไป ข้ามตัวพิบูลไปแล้ว ผมเองก็ไม่รู้หรอก ผมเองไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นคนอยู่แต่บ้านเลี้ยงแต่แมว
ทำไมมันไม่มีป้ายเลยวะ
นี่ไง
ไม่ไอ้ป้ายผาสูงเนี่ย
ไม่มีเพราะว่าเป็นน่าจะเพิ่งเปิดขึ้นใหม่มั้งเป็นอุทยานขึ้น เสาเฉลียงเลี้ยวขวาเขาให้เลี้ยวเปล่า เลี้ยวขวาข้างหน้านี่เนาะ ไปทางผาแต้มเสาเฉลียงเลย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับทุกคน อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อันนี้มันทางเข้าหรือเปล่าหรือทางเข้าใช่แล้ว ผมนี่หลงตลอดนะครับจะบอกให้ วันนี้พาน็อตไม่ได้มาด้วยนะครับพาน็อตติดภารกิจไปกรุงเทพ เดี๋ยวพาน็อตจะกลับมาซ่อมทริปใหม่ในวันจันทร์ ตอนนี้กำลังจะเดินทางมาอุทยานผาแต้มนะครับหลังจากที่ได้ศึกษาข้อมูลแล้วถ้าเราจะไปกางเต็นท์ที่ผาโสกต้องมาขออนุญาตทางอุทยานผาแต้มก่อนนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ปกครอง อยู่ในพื้นที่การดูแลด้วยกัน เราก็ได้ตีรถกลับมาแล้วก็มาขอเรื่องก่อนทำให้ถูกต้องเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้มาทำเรื่องขออนุญาตขึ้นผาโสกเรียบร้อยนะฮะ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ งั้นขออนุญาต ตัดภาพไปที่การเดินทางขึ้นผาเลยแล้วกันครับ สถานที่ที่ผมจอดรถจะเป็นบ้าน ของป้าครับป้าที่เป็นเขาเป็นชาวบ้านแถวๆนี้นะครับเขาให้เราฝากรถได้นะครับ มีพื้นที่ให้ฝากรถ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับว่าเราต้องเดินอะไรไปทางไหนเนาะ ตอนนี้ ผมก็ พาเพื่อนๆมาถึงทางเดินขึ้นแล้วนะครับถ้ามาถึงตอนนี้ตรงนี้เราจะได้จอดรถไว้ตรงนี้แล้วนะครับ
นี่ไงทางขึ้นเขาเขียนไว้
เป็น ทาง แล้วเราก็จะมีจุดทางขึ้น
เราต้องเลี้ยวซ้าย หรือว่าเขาไปป้ายมันเป็นแบบนี้
ต้องเดิน ผาโสกเลี้ยวซ้าย ใช่ให้เลี้ยวซ้ายไปทางนี้ถูกต้อง นี่ครับคณะเดินทางเรา ก็จะมีคุณแอมนะครับ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยเริ่มแดดแล้ว
เริ่มแดดนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะพบหมอกหรือเปล่า ผมเองก็ไม่มั่นใจมาครั้งแรก ก็จะมีน้องมาร์คครับ แล้วข้างหน้าสุดจะเป็นเพื่อนสันครับ มาในสไตล์แบบนายแบบไปเลย ชุดเดินป่าเขาสุดยอดมากเลยนะครับ
ชุดเดินป่ากับชุดไปตะวันเหนือชุดเดียวกัน
ชุดท่องเที่ยว แนะนำเลยนะครับ ขอแนะนำ ถ้าใครที่จะมานะ อย่าเตรียมสัมภาระมาเยอะนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเดินล้วนๆเลยนะครับ สำหรับคนที่จะมา ค้างคืนครับ พักแรมกางเต็นท์ ผมตอนนี้แบกจนแบบ เต็มหลังไปหมดเลย อุปกรณ์ผมเยอะสัมภาระ
ลงค่ะ
ทั้งนั้นเลย
ใช่
หลงทางอีกแล้ว
มันอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า เราเนี่ยต้องขึ้นตรงนู้นหรือเปล่า
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ทางก่อนนะครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นน้ำตกนะครับ ได้ยินเสียงด้วยเนี่ยมีคนเดินมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแวะดูน้ำตกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถามทางพี่เขาว่าผาโสกไปทางไหน จะเป็น น้ำตกนะครับ เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์ ขอสอบถามน้องๆเขาแล้ว ว่าผาโสกต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ1 กิโลนะครับ
มันตัวที่จะเห็นไหมวะ เห็นน้ำก่อนวะ
น้องครับสิไปผาโศกยางไปตรงไหน
ใช่ค่ะ
คือไปน้ำทางนี่บ่หรือตรงไปนี่บ่
อยู่ ไปยังค่ะ
ไปน้ำทางนี่เลยเนาะ
อยู่ข้าง
ไปไกลบ่ขึ้นไปอีกไกลบ่
2 กิโล กิโล2 กิโล
กิโล2 กิโลเนาะ ขอบคุณครับผม น้องเขาบอกว่าเดินไปทางนี้นะครับ ประมาณ กิโล2 กิโลครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะครับ แต่น้ำตกที่นี่สวยใช้ได้นะครับ เป็นธารเล็กๆที่ไหลไป ตามน้องมาร์คไปเลยนะครับ
ไปต่อ
สาวบูของเรานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนรองเท้าแล้วเรียบร้อย
ไม่ถนัดต้องใส่รองเท้าแตะ
มีการจอดเก็บภาพด้วย สำหรับ น้องมาร์คเขาแต่งตัวแบบ เท่จริงๆ สไตล์ ปีนเขาที่
นายแบบนายแบบ
เททู ผ่านโกะผ่านมา นี่คุณสันนะครับ
เป็นนายแบบนะ
นายแบบของเรา
ไปต่อ
ขออนุญาตลุยต่อครับ
น้ำเย็นไหมเนี่ย อุ้ยน้ำเย็นมาก
เป็นยังไงบ้างครับมาร์คน้ำเย็นไหม
บาย
เย็นสบายสดชื่น อุ๊ยลื่นลื่น
ทางนี้ทางนี้
ไปทางนี้ทางข้างบน
ทางนี้
ทางนี้แหละน่าจะใช่ ใช่ทางนี้ ทางขึ้นไป
ไม่แสดงว่าถ้าดูในคลิปเขาไม่ได้ขึ้นทางนี้แน่เลย
ข้างหลังผมที่แบกมาน่าจะประมาณ 20 โลได้นะครับ เริ่มหอบจัด จะช้าหน่อยนะครับถึงตรงนี้ เพราะว่า อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่ายทำคือ กล้องจาก iPhone 7 ครับแล้วก็ใช้กิมบอลในการถ่าย ก็จะถือยากๆหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดการถ่ายไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ทางขึ้นมันเริ่มชันแล้วผมเริ่ม มือต้องใช้มือในการไต่ขึ้นครับ ผม ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ดูครับทางขึ้น ทุลักทุเลจริงๆ
โคตรเหนื่อย
ตรงนู้นจะเป็น จุดที่เด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ น้องๆเขามาเล่นน้ำข้างล่างนู่น ดูกล้องเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นเดี๋ยวครับกล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปต่อเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึง หลังจากที่หยุดพัก 5 นาทีนะครับ เดินทางกันต่อ เสียงเด็กๆเล่นน้ำกันเจี๊ยวจ้าวเลยข้างล่าง คงจะเย็นน่าดูนะครับ ผมไม่ได้ เตรียมชุดมาด้วย ถ้าเตรียมชุดมา ขากลับว่าจะแวะเล่นน้ำสักหน่อย ถอดเสื้อแขนยาวแล้วนะครับ ร้อนจริงๆ ป่า ไม่มีเซเว่นขายน้ำแถวนี้ ถ้ามีโอกาสผมจะ ไปถ่ายทำ ที่สัตหีบนะครับ ถ่ายเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของ พลทหารนะครับ ที่ สัตหีบชลบุรี เป็นพี่ๆเขาครับ พี่ๆเขามาแค่ช่วงเช้านะครับไม่ได้พักแรม
อู้หอนตำสูงเลย
ทางอุทยานอนุญาตให้ ขึ้นชม ถ้าแบบไม่พักแรมนะครับ ขึ้นมาแค่ตอนกลางวันก็60ท่านครับรองรับ60ท่าน ถ้าเป็นพักแรมค้างคืนก็จะ อยู่ที่30ท่าน
ไม่สูงเลย
ใครที่จะมาอย่าลืมทำเรื่องขออนุญาตนะครับ อุ้ย
โอ้ย
ลม
ระวัง
นี่ขอนไม้เลยครับทำเรื่องขออนุญาตพักแรมนะครับ
มาได้ไหมล่ะของ
ที่ทำการของอุทยานผาแต้มนะครับ ถึงประตูด่านเข้า ซื้อตั๋วเสร็จ ก็จะไปทาง ตรงไปเรื่อยๆแล้วจะอยู่ทางขวามือนะครับผมไม่ไกลมาก สวัสดีครับ นี่เป็นพี่ๆเขากำลังลงนะครับ
สู้ๆครับสู้ๆอีกนิดเดียวครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ พี่เขาบอกว่าอีกนิดเดียวครับสู้ๆ ตอนนี้ ผมหยุดพักรอ ทีมงานนะครับอีก3คน ยังไม่ขึ้นมาเลย ทางนี้ทางนี้ ทุกคน ชันหน่อยนะครับ อีก2ท่าน มาแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับมาร์ค ยังไหวไหมครับ ชิวๆมาร์คบอกชิวๆนะครับน้องมาร์คนี่เคย ประจำการอยู่ที่ มณฑลทหารบกนะครับ เขาอึดใช้ได้ครับคนนี้ เขาไปภาคเหนือมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับเดินทางคนเดียวชิวๆครับน้องมาร์คบอก มาแล้วครับ พลเสบียง เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อนะครับผม ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ พี่เขาบอกว่าต่อไปจะเป็นทางโล่งแล้วครับ เหลืออีกประมาณ1 กิโลตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว แต่เขาบอกว่าต่อไปนี้ก็เป็นทางเรียบเดินง่ายครับสะดวก ไม่ได้ขึ้นทางชันละ อีก1 กิโลครับ ลม อากาศดีเลยนะครับขึ้นมา ในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับทุกคน รอ อีกสองคนกำลังขึ้นมาครับผู้บ่าวสาว ตรงนี้เอามอไซค์ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ผมแปลกใจเหมือนกัน พี่เขาน่าจะขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะครับ มาถึงแล้วนะครับผม นี่คือเต็นท์พี่ๆที่เขามาถึงก่อนนะครับ ถ้าเรามองจากข้างล่างจะเห็นเต็นท์พี่เขาเลยนะครับสีเขียว เดี๋ยวผมขออนุญาตหา ที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ จะมีอีกเต็นท์หนึ่งอยู่ทางนู้นครับ ไกลๆทางนู้น ลมแรงมากเลยนะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับจุด พักเราได้ในสุดก็หาที่กางเต็นท์ได้พวกผมน่าจะเป็นเต็นท์สุดท้ายเลยมั้งครับที่เดินทางมาถึง อบอุ่นครับวันนี้ ผมก็นึกว่าจะไม่มีคนมาตอนนี้มีเพื่อนนอนแล้ว ก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อย นี่ครับพี่เขาข้างๆกันเลย ครับ เป็น รับลมเลยครับอย่างนั้นรับลมเลย
นี่ไม่กินฝั่งนั้นได้ไหม
ตอนนี้ก่อไฟนะครับ มีน้องหมามาด้วย ตอนนี้พานมาร์คเรา นั่งคิดถึงคนที่บ้านแล้วครับ ตอนนี้ เหงาหงอย
เอาแบบเอาปูดีกว่า
นี่เป็นยาย่ากับนรกครับ คู่บ่าวสาวยาย่ากับนรก
เปิดละ
ก่อไฟแล้วครับ ตอนนี้จะ ย่างเมนูหมูที่ผมเตรียมมาจากบ้านนะ ถ้ามองดู ของที่ผมขนมาก็ไม่เยอะนะครับ แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันหนักจังเลยไม่รู้ หนักอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำอาหาร กินกันก่อน ผมยังไม่ได้ทานข้าวทั้งวันเลยวันนี้ แล้วค่อยเจอกันครับผม ตอนนี้ก็ ทำ กับข้าวนะครับ เป็นหมูย่าง เป็นมื้อเย็น หมูย่างแล้วก็ลูกชิ้นปลา บรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับ เปิดเพลงเบาๆนะครับ ทุกคน ใครที่จะมาก็ พยายามเปิดเพลงให้เบาๆนะครับ ฟังเพลงเบาๆ เป็นพื้นที่อุทยาน อย่าส่งเสียงดังนะครับ รบกวนท่านอื่นเนาะ เราต้องให้เกียรติสถานที่
เอาอีกคืนครับ
เรียบร้อยนะครับ อาหารมื้อเย็นเสร็จแล้วกว่าจะได้ทาน เป็น หมูย่าง กับ แจ่วรสเด็ด บรรยากาศนะครับ แล้วก็ จะเป็น ย่างลูกชิ้นปลา ขออนุญาตรับประทานอาหารเย็นก่อนนะครับ
มาก เทน้ำใส่เอานะใส่แก้ว
ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วฮะ บรรยากาศ อากาศดีครับ ลมเย็น จะมีเสียงธารน้ำนะครับ เสียงน้ำตกข้างๆ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วผมก็ จะขอตัวไปนอนพักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะตื่นมาแล้วก็ อินเสิร์ตคลิป และภาพให้เพื่อนๆดูนะครับว่าบรรยากาศตอนเช้าเป็นยังไง ยังไม่มั่นใจนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกไหม เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันอีกที ผมขออนุญาต ไปพักผ่อนนะครับ ฝันดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:40 แล้วนะครับ เริ่มจะมีแสงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว แต่อากาศยังหนาวอยู่เลยครับ อากาศหนาวมาก ตอนนี้ผมก็จะปลุกเพื่อนๆแล้วครับ เพราะว่าเต็นท์ข้างๆเขาก็ตื่นกันหมดแล้วครับ บรรยากาศเต็นท์ข้างๆเขาก่อไฟครับ เพราะว่า ตื่นมาหนาวมาก ก่อไฟกันอยู่นะครับตอนนี้ อากาศตอนเช้าหนาวจริงๆครับ หนาวเย็นครับ เมื่อคืนผมนอนตรงนี้นะฮะ ปูเสื่อนอนว่าเสียสละเต็นท์ให้น้องมาเขานอน ผม อยากนอนลองนอน ดูว่าผมจะนอนได้ไหมถ้าไม่มีเต็นท์นอนนอกเต็นท์ สรุปแล้วนอนได้นะฮะ แต่ <laughs> หนาวใช้ได้เลย ตอนนี้ต้องก่อไฟแล้วนะเพราะว่าอากาศเย็น ผมจะพาไปดูบรรยากาศในตอนเช้านะฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณสันในทริปนี้ทรมานดีไหมครับ
หนาว
หนาว ผ่านมาไม่ทุกคนครับนอน คงจะสบายน่าดูแล้วในเต็นท์ ตอนนี้พวกผมเก็บสัมภาระเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าเราจะไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ครับเก็บขยะอะไรให้เรียบร้อยนะครับถ้าท่านใดจะมา ผมขออนุญาตเดินทางกลับ ลงไปเอารถข้างล่างก่อนนะครับผม ระหว่างการเดินทางกลับนะครับผมก็พาเพื่อนๆมาไหว้พระที่วัดป่าปากโดมนะครับ ครับตอนนี้เราจะกำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับ ลากล้องหน่อยครับสวัสดีครับเป็นครับน้องมาร์คไว้เจอกัน
นะครับ
EP หน้าครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับโชคดีครับ